สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้มาอยู่กันใน KT_Kop Minecraft เป็นเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเขาเรียกว่ามาหา biome กันในนี้เนาะ ก็จะเป็นวิธีการหาพวก biome แล้วก็พวกสถานที่ต่างๆใน Minecraft เนาะ ซึ่งเราก็ไม่ได้จะมาแบบกด locate แต่อย่างใด คือใน Minecraft เนี่ย ถ้าสมมติเราพิมพ์คำว่าทับ locate เนี่ย เออ มันก็ได้เนาะ เนี่ย แต่ถ้าใครยังไม่ได้แม่นเรื่องอันนี้มาก เราก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งนะครับผม ก็คือการใช้เว็บในการหาเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเว็บเนี่ยเราก็ต้องใช้ seed ของ map นี้ ก็คือมันจะมี seed ของทุก map ใช่ไหม เวลาเราสร้างเซิร์ฟขึ้นมาหรือสร้าง map ขึ้นมาเนี่ย มันจะมี เอ้ยหรือสร้าง world ขึ้นมาเนี่ย มันจะมี seed ให้เนาะ ก็ให้ทุกคน copy seed นี้นะ ก็คือให้จดไว้ที่ไหนสักที่นี่แหละ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะออกไปดูกันเลยเนาะ ทีนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนเข้ามาใน Google เนาะ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่สามารถค้นหาได้เนาะ หรือว่าเป็น Search Engine ต่างๆ โอเค ให้ทุกคนพิมพ์ไปว่า เอ่อ Chunkbase เนาะ C H U N K S Chunk B A S E นี่ Chunkbase ทีนี้เราก็กดเข้าไปในเว็บมาเลยเนาะ เว็บเป็นเว็บแรก เนี่ย หน้าตาเว็บก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค ทีนี้เนาะเราก็ให้กดคำว่าแอป ทีนี้ก็ให้เลือกสถานที่ที่เราต้องการ จะเป็น biome slime chunk village เป็นหมู่บ้าน เป็น dungeon หมายถึงว่าเป็นแบบกรง spawn เป็น stronghold เป็นแมนชั่น มันสามารถหาได้เกือบทุกอย่างใน Minecraft เลยเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาเป็น Desert Temple เนาะ โอเคนะครับทุกคน เนี่ยเวอร์ชันเราก็ต้องเลือกเวอร์ชันให้ถูก แล้วก็ต้องใส่ seed ด้วยนะครับ seed เนี่ยที่มีกี่ map เมื่อกี้ก็จะเป็น แปด สี่ สี่ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการเลือกเวอร์ชันกันเลย อันนี้เราใช้เป็นมือถือเนาะ ก็จะเป็นเวอร์ชัน Bedrock เนาะ โอเค ทีนี้มันก็จะมีนี้ให้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการดูกันเลยว่ามีตรงไหนบ้าง โอเคเนาะ เราก็ได้ทำการหาจุด โอเค เราเห็นจุดตรงนี้แหละ มันอยู่ใกล้ดี จะเป็น เดี๋ยวนะ เราต้องขยาย เราต้องขยายให้สุดเลยนะคะทุกคนจะได้เห็นว่า chunk มันอยู่ตรงไหนถึงตรงไหน จะได้ระบุพิกัดได้ค่อนข้างจะแม่นยำที่สุดเนาะ ก็พิกัดก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง สาม ห้า สอง อันนี้เป็น Z เนาะ ส่วน Z จะเป็นแนวดิ่ง ส่วน X เนี่ยจะเป็นแนว เขาเรียกว่า แนว เขาเรียกว่า แนวราบ โอเค Z มันจะเป็น สอง ห้า สอง สาม ห้า สอง เนาะ ถึงประมาณ สอง สาม หก แปด เพราะว่า chunk หนึ่งก็จะมี สิบหก เนาะ ส่วน x เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง สอง ห้า หก เนาะ ถึง สอง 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 เจ็ด ดิ สอง สอง เจ็ด สอง โอเค เดี๋ยว y เนี่ยเราค่อยไปดูกันอีกทีเนาะ y เป็นอะไรก็ได้ ขอแค่อย่าลงดินก็พอ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปใน Minecraft ดีกว่า โอเค แล้วก็กลับมาใน World เราแล้วเนาะ โอเค เพื่อความปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวเราปรับเป็น Creative ดีกว่า โอเค ทีนี้เนาะก็ให้ใส่พิกัดไปเลย โดยการพิมพ์ตามผมให้แม่นนะครับ ทับ ที พี หรือ Teleport ก็ได้ ทีนี้ถ้ามีเพื่อนอยู่หลายคนเนี่ย มันก็ต้องมีหลายคำสั่งเนาะ ถ้าอยากจะเป็นแค่เราเนี่ย ก็ใช้เป็นชื่อของเราเลย ไม่ก็จะใช้เป็น at s ก็ได้ เพราะว่ามันจะแปลว่า yourself จะได้ไม่ต้องเขียนเยอะเนาะ ทีนี้เราก็ให้ใส่พิกัดที่เราต้องการไป ซึ่งผมก็จะเอาที่ประมาณ x ที่เท่าไหร่ดี สอง สอง เอ่อ หก แปด หก สี่ หก สี่ เอา y ที่สูงๆหน่อยก็จะเป็น แปดสิบ เนาะ เพื่อความเซฟ ส่วน z ก็จะเป็น สอง สาม ห้า สอง สาม หก ศูนย์ โอเค สอง สาม หก ศูนย์ ถ้าใครอยู่ในแบบเซิร์ฟเวอร์ที่มันเป็นแบบ Survivor เนี่ย ก็ให้ทุกคนเดินเอานะฮะ คือเดินไม่ก็มีปีก elytra ก็ปีนเอา ไม่ก็ไปทาง Nether โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย จึ๊บ ให้มันโหลดนิดนึง อ่า นี่ไง ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นหน้าตามันชัดเจนนะ เพราะว่ามันดำดินอยู่ โอเค นี่ไง มันก็จะเป็นปราสาททะเลทรายเนาะ โอเค แปลว่าเมื่อกี้ผมวาร์ปมาค่อนข้างจะถูกละ นี่เห็นไหม นี่เป็นปราสาททะเลทราย ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ข้างในก็จะเป็นของเนาะ ชึบ นี่ แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เห็นคนเขาบอกกันว่าของเนี่ย ของเวลาของมาไปโดนใน texture plate เนี่ย เนี่ยผมก็งงว่า เอ้า มันจะไปได้ได้ไง มันเป็นหินใช่ไหม เป็น texture plate หินมันไม่ตอบสนองต่อ เอ่อ พวกไอเทมอยู่แล้วไง แต่มันจะโดน คือมันจะตอบสนองเพราะผู้เล่น ก็คือถ้าผู้เล่นไปเหยียบอ่ะ มันก็จะปล่อยไฟฟ้า redstone เนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนควรรู้ไว้เนาะ จะได้ไม่ต้องแบบกลัวว่า เอ้ย ไอเทมมันจะไปโดน texture plate ก็ประมาณนี้แล้วเนาะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย